แอน ทองประสมตอบแบบนี้หลังโดนถามถึงชีวิตคู่ของนัทมีเรีย เรื่องนี้แอนตอบว่าอย่างไรบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้อัปเดตข่าวบันเทิงในคลิปนี้นางเอกดังและผู้จัดละครชื่อดังค่ะแอน ทองประสมโดนถามถึงชีวิตคู่ของเพื่อนรักนัทมีเรียและอั้มอธิชาติซึ่งกำลังเป็นประเด็นค้างคาอยู่ในตอนนี้ซึ่งสาวแอนตอบเรื่องนี้ค่ะว่านัทมีเรียที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตาเรื่องตั้งท้องเพื่อนเป็นเนื้องอกมานานมากแล้วทำให้มีพุงป่องได้อัปเดตสุขภาพกันอยู่เรื่อยๆนัทเป็นคนที่รู้ตัวเองมีปัญหานี้ตั้งแต่อายุ 26 ผ่าไปแล้วแต่เหมือนจะกลับมาอีกนัทก็จะระวังตัวเองอยู่แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ผ่าออกเลยไม่รู้ว่าเป็นเนื้อร้ายหรือไม่เข้าใจมรสุมทั้งเรื่องครอบครัวและสุขภาพมีการอัปเดตกันอยู่ตลอดถ้าหากอีกฝ่ายพร้อมก็จะมาพูดคุยกันนัทไม่ได้มาปรึกษาเรื่องอ้ำอธิชาติเราก็เคารพความเป็นส่วนตัวไม่ได้ไปถามส่วนเรื่องสถานะก็ให้นัทออกมาพูดเองจะดีกว่าตอนนี้ก็จะอยู่ข้างๆเขาตลอดไปเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะนัดเจอกัน